สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแดงปลาสวรรค์ วันนี้เป็นรีวิวเคสจากทาง coolermaster ในรุ่น masterbox Lite 3 เป็นเคสราคาถูกอีกหนึ่งตัวจาก coolermaster ครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่ประมาณพันกว่าบาทนะครับ coolermaster ชื่อเสียงเราก็ได้ยินกันมานานแล้วว่าเขาทำอุปกรณ์พวกเคสพวก cooling อะไรมานานแล้วนะครับ มาดูสเปคคร่าวๆข้างกล่องกันก่อนนะครับ เป็นเคสขนาดเล็กๆครับ เราดูแค่ขนาดเดี๋ยวฟีเจอร์ต่างๆ เราเข้าไปดูตอนแกะเคสตัวจริงนะครับ ขนาดก็คือ 360คูณ180คูณ359มิลลิเมตรนะครับ หรือหน่วยนิ้วก็ตามนี้เลย 14.17คูณ7.08คูณ14.13 ก็เผื่อใครจะไปใส่กับพวกเฟอร์นิเจอร์พวกอะไรแบบนี้นะครับ โต๊ะคอมโต๊ะอะไรที่มัน มีขนาดจำกัดอะไรแบบนี้นะครับ ก็แกะกล่องกันเลย ปกติเคส coolermaster มันจะแกะง่ายนะ แต่ไม่รู้ทำไมวันนี้มันแกะยากเหลือเกิน ในกล่องเขาก็มีคู่มือมาให้นะ บอกอุปกรณ์ที่มีให้ว่ามีอะไรบ้าง น็อตรองเมนบอร์ดนะครับ ไอที่ไขน็อตรองเมนบอร์ด น็อตเกลียวละเอียด เกลียวหยาบ supply ที่ล็อกเคส cable tie แล้วก็สำหรับยึดฮาร์ดดิสก์กับ SSD แล้วก็บอกวิธีใส่ของต่างๆนานาในเคส เผื่อใครไม่เคยประกอบคอมอะไรแบบนี้นะครับ แต่มันก็พื้นฐานทั่วไปตอนนี้ก็ขอขยับกล้องลงมาข้างล่างนิดนึงก็แล้วกัน ได้เห็นกันชัดๆนะครับ เปิดฝาด้านข้างเป็นน็อตแบบมือหมุน ฝาด้านข้างนะครับมี เป็นอะคริลิกใส พร้อมกับแผ่นกันรอยที่เขายังไม่ลอกเราก็ เอามาลอกเองนะครับกรณีแบบว่าใครอยากให้มันใสๆใสกว่านี้นะครับ แต่ผมก็จะไม่ลอกก็แล้วกัน ฝาเคสอีกข้างนะครับเป็นฝาทึบ ความหนาของมันก็ ถือว่าหนาอยู่นะสำหรับเคสราคา1,000คือแบบ ไม่บางไปซะทีเดียวอะ่ะ ต่อมานะมาดูในเคสกันบ้าง เป็นเคสที่ power supply อยู่บน power supply อยู่ด้านบนแต่บางคนบอกเฮ้ยมันไม่ดีมันไม่ใช่มันไม่ใช่ มาตรฐาน ATX เขาออกแบบมาแบบนั้นนะครับ จริงๆมันอยู่ข้างบนมันถูกแล้วนะครับ ตามมาตรฐานมันอยู่ข้างบนมันถูกแล้วอ่ะ ทีนี้นะมาดูการใส่เมนบอร์ดกันบ้างนะครับ การใส่เมนบอร์ดก็สามารถใส่ได้ทั้งขนาด Micro ATX แล้วก็ Mini ITX Micro ATX ก็บอร์ดทั่วไปนะ Mini ITX ก็บอร์ดเล็กที่มันมีสล็อตเดียวนั่นแหละนะครับ ก็ยึดได้ตามนี้เลยนะครับ เขาขันตัวนี้มาให้เขาขันไอตัวรองเมนบอร์ดมาให้ 2 อันนะครับ ที่เหลือเราต้องขันเองแล้วแต่ขนาดเมนบอร์ดที่เราจะใส่นะครับ แล้วมันมีฟิลเตอร์ คืออะไรวะ เดี๋ยว มันมีฟิลเตอร์แปะมาบนเคสนี่คืออะไร เดี๋ยวเราไปหากันว่าทำไมมันถึงมาอยู่บนนี้ทั้งที่บนเคสมันก็ไม่มีช่องพัดลมนะครับ ต่อมามาดูพวก front I/O กันบ้าง front I/O ก็จะมี front panel USB 3 นี่นะครับ front panel USB 3 แล้วก็พวกสวิตช์ต่างๆ นานานะครับ hard disk power อะไรพวกนี้ แล้วก็ front panel audio นะครับ ขอขอบคุณ Cooler Master ที่ไม่ได้ใส่ AC97 มาให้แล้วยุคนี้ 2017 มันไม่ควรจะมีแล้วนะครับ ต่อมามาดูเรื่องพัดลมกันบ้างนะ พัดลมมาใส่อะไรยังไงกันได้บ้างนะ ด้านหลัง มีพัดลมขนาด 120มิลลิเมตรแถมมาให้ 1 ตัวตรงนี้นะครับนี่ เป็นสายแบบ 3 pin 3 pin นะครับ แล้วสามารถใส่พัดลมแบบ 80มิลลิเมตรได้ด้วย ก็คือเผื่อใครจะเอา 120 ไปทำอย่างอื่นอยากใส่ 80 แทนก็เอาซื้อ 80 มาใส่ได้นะครับ แต่เขาแถม 120 มาให้ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าใส่พัดลม 120มิลลิเมตรได้ 2 ตัว นี่นะครับ ใส่ได้ 2 ตัว เห็นไหมเอ่ย บนล่างนะครับใส่ได้ 2 ตัว ส่วนช่องดูดลมเข้า ด้านหน้า อ่ะจริงๆนะ แทบไม่มีเลยนะครับ ช่องดูดลมเข้าด้านหน้าจะมีอยู่แค่ข้างๆนี้นะครับ ข้างๆตรงนี้ 2 ที่แล้วก็ด้านล่างตรงนี้อีกนิดนึง นี่ มีแค่นี้จริงๆ ด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านหน้าเป็นร่องๆ ส่วนการเปิดฝาเคสนะครับ ก็ตามสไตล์ Cooler Master นะครับ ดึง อ้าว เฮ้ย <laughs> อ๋อ มันมีฝาเล็กอยู่นะครับ ดึง นี่ มันเป็น2ชั้นนะครับ อันนี้เป็นฝาเล็ก อันนี้เป็นฝาใหญ่ อันนี้ผมก็ไม่เคยแกะมาก่อน เพิ่งแกะกล่องกันเมื่อกี้นะครับ ฝาใหญ่ก็ไม่มีอะไรนะครับ ปิดกลับเข้าไป ฝาเล็กก็คือเอาไว้ทำความสะอาดช่องพัดลมตรงนี้นะครับ อ๋อ ผมรู้แล้วมันเอาไว้ทำอะไร นี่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  แน่นอน มันต้องอยู่อย่างนี้แน่นอน แต่ทำไมเขาไม่ใส่ตรงนี้มาเลยเนาะทำไมเขาไปใส่ตรงนั้น แปะไว้บนเคส ฝาเล็กนะครับ ก็เอาไว้ดึงทำความสะอาดพวกพัดลม หรือว่ากรณีที่เราติดฟิลเตอร์เข้าไปอะไรแบบเนี้ยนะครับ ฝาใหญ่ดึงออกมา ดึงออกมา เพื่องัดช่องได DVD เอาไว้ใส่ได DVD แค่นั้นนะครับ Front Panel I/O อยู่ด้านบนนะครับ มีตามนี้ Power Reset ไฟฮาร์ดดิสก์นะครับ ช่องหูฟัง ไมโครโฟน USB 3.0 2 พอร์ต แล้วก็ช่องว่างนะครับ ไม่มีอะไร ไม่มีช่องอะไรนะ เดินสายมาเป็น internal อยู่ตรงนี้ สายผมก็ให้ดูไปแล้วเมื่อกี้ ในส่วนของ storage หรือพื้นที่จัดเก็บข้อมูลเนี่ย กลัวจะไม่เข้าใจกันนะ ผมก็เอา hard disk กับ SSD มาลองใส่ให้ดูด้วยเลย แต่ก่อนอื่นอธิบายก่อนว่ามันใส่อะไรยังไงได้บ้างนะครับ เริ่มต้นที่ช่องด้านล่างสุดตรงนี้นะครับ ที่มันเป็น ไอ้ขาตรงนี้ลงมานะครับ มันใส่ SSD 2.5 นิ้วได้ 1 ตัวนะครับ ช่องนี้นะครับ เอาไว้ใส่ฮาร์ดดิสก์ 3.5 นิ้วได้ 1 ตัว หรือ SSD 2.5 นิ้วได้ 1 ตัว ช่องด้านบนนี้นะครับ เอาไว้ใส่ DVD ได้ 1 ตัว หรือฮาร์ดดิสก์ 3.5 นิ้ว 1 ตัว หรือ SSD 2.5 นิ้ว 2 ตัวนะครับ โอเค มาเริ่มใส่มาเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มต้นที่ฮาร์ดดิสก์ปกติกันก่อนเลยนะครับฮาร์ดดิสก์ปกติก็ใส่ลงไปช่องนี้นะครับ นี่ ช่องนี้ ต่อมา SSD นะ2.5 นิ้ว ก็ใส่ลงตรงนี้ นี่ แบบนี้ แล้วฮาร์ดดิสก์อีกหนึ่งตัวกรณีที่เราไม่ใส่ไดรฟ์ DVD นะครับ มีมดด้วย แล้วก็วางไปบนนี้นะครับ วางไปบนนี้ นี่เห็นป่ะ ตรงนี้นะครับ โดยที่เราใช้อันนี้นะครับ ขันตัวฮาร์ดดิสก์เข้าไป หรือว่าถ้าเราจะไม่ใส่ฮาร์ดดิสก์ด้านบนนี้นะครับ เราสามารถใส่ SSD 2 ตัวได้ก็คือ วางไปอย่างนี้นะครับ มันจะใช้ขายึดเป็นไอ้ยางเมื่อกี้เหมือนกันนะครับ ก็คือวางไป 2 ตัวอย่างนี้ ไม่รู้จะเห็นไหมนี่ วางไปอย่างนี้ 2 ตัวนะครับ ขออภัยที่ไม่ค่อยชัดนะครับ 2 ตัว เห็นป่ะ นี่นะครับ 2 ตัวบนนี้ โอเคนะครับ ต่อมา storage จบแล้วนะครับ ถอดฮาร์ดดิสก์ถอดอะไรออกมาไปวางไว้ตรงนู้นพัดลมนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วมันสามารถใส่ 12 เซน2 ตัวได้ข้างหน้าถูกต้องไหมครับ แต่มันมีฟีเจอร์อีกฟีเจอร์หนึ่งที่ Cooler Master ไม่ได้บอกเราไว้ก็คือ มันสามารถใส่หม้อน้ำด้านหน้าได้ด้วยนะหม้อน้ำ2ตอนปกติ โดยการถอดไอ้ rack ฮาร์ดดิสก์นี้ออกนะครับ เหมือนตัว N200 เลยนะครับ ถอด rack ฮาร์ดดิสก์ออกจะใส่หม้อน้ำ2ตอนได้ ไขควงมาแล้วพร้อมนะครับ พร้อมพอ <laughs> ถอดออกนี่รุนแรงไปนิดนึง <laughs> ตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะเหลือหัวไว้สำหรับใส่หม้อน้ำได้พอดีนะเพราะด้านล่างเขาเผื่อมาแล้วนิดนึงนะท่อน้ำท่ออะไรเราก็ออกด้านบนไป ตามนั้นนะครับ ส่วนแผ่นฟิลเตอร์นี้ที่มันติดอยู่ข้างบนก็ไว้ตรงนี้นะครับ ไว้ตรงนี้สำหรับวันนี้นะครับ อย่าลืมติดตามรายการแดงปลาสวรรค์ได้ที่ facebook.com/leftyheaven หรือว่าทาง channel YouTube นี้นะครับ แดงปลาสวรรค์หลังสิริกดไลค์กด Subscribe กันไว้ได้นะสำหรับวันนี้แดงปลาสวรรค์ สวัสดีครับ